สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo EP สิบสาม กับ ROE สำคัญอย่างไร ในแบบฉบับของเซียนฮงสถาพรงามเรืองพงศ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเซียนฮงเนี่ยได้เขียนไว้ในบล็อกฮง Value Blog เนี่ยเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ ROE สูงแล้วดียังไง หลายคนอาจจะรู้ว่า ROE เนี่ยสูงหมายถึงผลตอบแทนของบริษัททำได้สูงเมื่อเทียบกับทุน แต่วันนี้ผมจะเล่ารายละเอียดเพิ่มว่า ROE ที่สูงต่อเนื่องนั้นส่งผลต่อเวลของผู้ถือหุ้นสูง ยกตัวอย่าง บริษัทมองได้แต่อย่าชอบมีทุน หนึ่งพัน ล้าน ทำกำไรได้ปีละ สองร้อย ล้าน ดังนั้น ROE จึงเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบริษัทมองได้แต่อย่าชอบไม่จ่ายปันผลเลยในปีต่อมา ทุนของบริษัทจะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เพราะ สองร้อย ล้านจะเป็นกำไรสะสมของบริษัท ถ้าบริษัทจะรักษา ROE ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะต้องมีกำไรโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกำไรจะเพิ่มจาก สองร้อย ล้าน เป็น สองร้อยสี่สิบ ล้าน ซึ่งจะทำให้บริษัทมี ROE ในปีต่อมาที่ระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมลองดูหุ้น ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวที่ให้ผลตอบแทนที่ดีถ้าถือระยะยาว เกือบทุกตัวเนี่ยจะมี ROE สูงสม่ำเสมอ ผมไม่แปลกใจเลย เพราะการรักษา ROE ในระดับสูงได้นานๆ แสดงว่าการเติบโตของกำไรในระยะยาวจะต้องสูงด้วย และหุ้นที่มีการเติบโตของกำไรระยะยาวสูงต่อเนื่อง ก็เป็นธรรมดาที่ผู้ถือหุ้นจะมีความมั่งคั่งสูง แต่การดู ROE ก็ยังมีข้อสังเกตเพิ่มเติมอีก ก็คือถ้าบริษัทจ่ายปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่บริษัททำได้ แม้บริษัทจะมีกำไรไม่โต แต่บริษัทก็สามารถรักษา ROE ในระดับสูงได้ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทรักนะเด็กโง่ มีทุน สองพัน ล้าน และมีกำไร สี่ร้อย ล้าน ก็จะมี ROE ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบริษัทนี้ปันผลออกมาทั้งหมด สี่ร้อย ล้าน ทุนของบริษัทก็จะเท่าเดิมก็คือ สองพัน ล้าน และถ้าบริษัททำกำไรได้เท่าเดิมคือ สี่ร้อย ล้าน บริษัทก็จะมี ROE ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าแม้กำไรไม่โต ROE ก็สูงต่อเนื่องได้ ซึ่งผมคิดว่าบริษัทลักษณะนี้ในระยะยาวแล้ว ผู้ถือหุ้นน่าจะได้อะไรน้อยกว่าบริษัทที่ไม่ปันผลเลย แต่โตปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราเห็นหุ้นบางตัวมี ROE สูงต่อเนื่อง แต่เกิดกับบริษัทปันผลออกมาทั้งหมดของกำไรที่ทำได้ แบบนี้หุ้นตัวนี้อาจเข้าข่ายหุ้นที่ธุรกิจถึงอิ่มตัวเลยไม่ต้องนำเงินไปลงทุนเพิ่มก็ได้ นอกจากนี้การดู ROE จะมีหลายคนถกประเด็นเรื่องของการก่อหนี้ของบริษัท เนื่องจากถ้าบริษัทก่อหนี้สูงและใช้ทุนต่ำ แม้บริษัทจะมี ROE สูง แต่บริษัทก็ดูมีความเสี่ยงสูง ประเด็นนี้ผมว่าเราต้องดูรายละเอียดเป็นเคส by เคส เช่น บางบริษัทมี ดี อี ศูนย์จุดสี่ เท่า และขายของเป็นเงินสด บริษัทจะขยายโรงงาน ถ้าดูจาก ดี อี ratio บริษัทคงจะกู้เงินได้สบาย แต่บริษัทกลับเลือกเพิ่มทุน แบบนี้คงไม่เป็นผลดีต่อผู้ถือหุ้น เพราะการเพิ่มทุนจะทำให้ส่วนแบ่งกำไรเพิ่ม ในกรณีนี้แม้บริษัทจะมี ดี อี ต่ำก็ไม่ถือว่าดี เพราะบริษัทเลือกที่จะไม่กู้ทั้งๆที่กู้ได้ ในทางกลับกัน ถ้าอีกบริษัท ดี อี ศูนย์จุดแปด เท่า และเลือกจะกู้เพิ่มเพื่อลงทุน ทำให้หนี้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี อี ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสอง เท่า ถ้าการขยายกำลังการผลิตเกิดผลสำเร็จขายของได้ดี กำไรของบริษัทจะเพิ่มขึ้น และทำให้ ROE สูงขึ้น ในกรณีนี้แม้ ROE สูงจากการเพิ่มเดปแต่ก็ถือว่าดีกว่าบริษัทแรกที่เลือกเพิ่มทุนทั้งๆที่กู้ได้ ถ้าเราจะตัดสินว่าบริษัทหลัง ROE สูงกว่า เพราะ ดี อี สูงกว่า และมองว่าหุ้นไม่น่าสนใจเท่าบริษัทแรก เราก็อาจจะหลงประเด็น เท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลของหุ้นที่ฟื้นตัวแรงๆหลังวิกฤตหลายตัว เป็นหุ้นที่ ROE สูง ซึ่งคงไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าเราเข้าใจว่า ROE ที่สูงส่งผลดีต่อผู้ถือหุ้นอย่างไร ถามว่าแล้ว ROE เท่าไหร่ถึงจะดี ถ้าเราคิดว่า ROE สูงๆ สม่ำเสมอเป็นเรื่องดีแล้วเนี่ย จะมีคำถามว่า อ้าว แล้วระดับของ ROE ควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าควรจะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่อง ถามว่าทำไม ก็เพราะว่า ROE ควรจะมากกว่า ดับเบิลยู เอ ซี ซี นั่นก็คือ Weighted Average Cost of Capital หมายถึงต้นทุนทางการเงินเฉลี่ยของเงินทุน ซึ่ง ดับเบิลยู เอ ซี ซี คือต้นทุนของบริษัทที่เป็นการถัวเฉลี่ยระหว่างส่วนของทุนและเงินกู้ ซึ่งปกติแล้วต้นทุนของบริษัทมักจะอยู่ในระดับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ถ้าบริษัทมี ROE เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าต้นทุนของบริษัทสูงกว่าผลตอบแทนที่บริษัททำให้กับผู้ถือหุ้น หรือ ดับเบิลยู เอ ซี ซี มากกว่า ROE ถ้าเป็นแบบนี้ไปนานๆ ผู้ถือหุ้นของบริษัทคงแทบไม่ได้อะไรเลย เข้าข่ายเป็นบริษัทประเภท Destroy Value ซึ่งผมเห็นบริษัทที่มีโครงสร้างลักษณะนี้ ส่วนใหญ่หุ้นจะต่ำ Book Value เยอะ แล้วคนถือหุ้น สามถึงห้า ปีก็แทบจะไม่ได้กำไร ส่วนใหญ่ขาดทุนด้วยซ้ำ ในทางกลับกันผมคิดว่าถ้าต้นทุนของบริษัทโดยเฉลี่ยอยู่ที่ระดับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ROE ที่สูงกว่าในระยะยาวก็ย่อมต้องสร้างเวลท์ให้กับผู้ถือหุ้นได้สูงอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนตัวผมจะสนใจถ้าหุ้นมี ROE มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะว่ามากกว่าต้นทุนของบริษัทถึง สอง เท่า แบบนี้ยิ่งถือนานก็ยิ่งดี ช่วงถามตอบ คำถาม ROE เฉลี่ยคือเปอร์เซ็นต์ growth แบบ compound ของ Equity ถ้าธุรกิจไหนที่มี ROE ในระดับสูงและสม่ำเสมอ เราสามารถ forecast equity ในอนาคตได้ เซียนฮงมีวิธี forecast ยังไงบ้าง เซียนฮงตอบว่า โดยส่วนตัวผมใช้วิธี forecast กำไรของบริษัทจากแผนการตลาด การขยายการผลิต แนวโน้ม gross margin net profit margin เพื่อหากำไรแล้วค่อยเอากำไรตรงนั้นมาทำ forecast ROE มากกว่าครับ เพราะ ROE ที่สม่ำเสมอในอดีตไม่ได้การันตีว่า ROE จะรักษาระดับได้ต่อเนื่องครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหา ROE ในแบบแบบฉบับของเซียนฮงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวทุกท่านอดใจรอสักครู่ อี พี หน้ามาติดติดกันอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้จิมลาไปก่อน ไว้รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ